กอไก่ สระอา อ่านว่า กออากา ขอไข่
สระอะไร
สระอา อ่านว่า ขออาขา
เออ
คอคน
เอ้ยคออะไร
คอควายสระอา อ่านว่า คออาคา
อ่า
งองู
สระอะไร
สระอา อ่านว่า งออู ไม่ใช่ อ่านว่า
งอ
งออางา
เออชายโยหน่อยสิแกทำได้แล้วเออ
ชักเกอ
เออ
ปลา ที่ตูด
<laughs> อะไรเยี่ยมตูด
นี่นะ